ครั้งที่สาม วันที่สิบสอง เดือนสิบเอ็ด สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอเปล่งวาจา สาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่พระองค์ พระควัมปุติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุโมคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สะ ทมันตาจักกวาเหสุตาคันฉันตุ เทวตา สะธัมมังมุนิราชสะสุทธตุสะกะเมกะทัง สักเคกาเมจิริตะระเถ วิมาเนทีเปตะรัตเถจะคาเมตะรุณะคะเหเนเคหะวัตถุมิหิเขเต กุมมาจัญญตุเทวาชะละมะคะลีวิสเม ยังคะทันทันพา ทันติตาสันติเกยังมุนิระจะสสัง สาทโวเมสุทธตุทาธัมมนะสักกวะนะธัมมนะสักกวนะกาโล อะยัมพทันตา ธัมมนะสักกวนะกาโล อะยัมพทันตา ธัมมนะสักกวนะกาโล อะยัมพทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวทีนะโหนติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวทีนะโหนติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวทีนะโหนติเมโหนตุสัพพทา บทสวด มหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอะถายะสัมปปานินัง ปุเรวาปะระมีสัพพาปโตพุทโธทิมุตตมัง เอเตนะสัจจเวนะมาโหนตุสัพพทัตถวา มหากรุณานิโกนาโถ หิตายะสัพพาปะนินัง ปุเรตถวามาละมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะคมัง เอเตนะสัจจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตตะทวา มหาการุณิโกทาโถสุขายะสัพพาตินานัง ปุเรวาปารมีสัพเพปโตปัตโททิมุตตมัง เอเตนะสัจเวเชนะมหาโหตุสัพเพปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร มหาสมัยสูตร เอวันเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกตุ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเตนะสิทธิงปัจจมเทหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อารันเตหิสตาหิจรากโตเตหิเทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติกถาคตังทัตนายะ ภิกขุสังคตะอัตโขจตุนังสุทธาวะสักกานิกานังเทวนังอัตตระโหสิอัตโขภควาภิสุกเตสิ วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเทนะสิทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิสตาหิจรากโตเตหิ เทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติคถาคตังทัตนายะภิกขุสังคจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุสังกเมยายมะอุปสังขิตวาภควโตสันติเกปัตตคถาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภะระโวปุริโสสมาชิตังวาปหังปสาเลยะปสาสิตังวาปหังสมาเยยะเจวะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุเทวสุอัตตาหิตาภควโตปุริโตปาหาระสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิตาไทตวาอักกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตา เทวตา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยภวสัสมิงเทวกายาสมาคตาสทาทหะอิมังธัมมสมยังทิตาเยวะปาริชิตาสังคติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัสสะภิกขโวสัทธาหะสุจิตตังอัตตโน อะจะกตุสุสารถิวะเนตานิขะเหตวาอินทนิยาลขันติตาปฏิตาติ อัตถโข อปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอาปสิเชตวาลิขังเชตวาปริขัง อินทลิขังโหหะมาชาเตจะรันติสุวิมาลาจักกุตาสุตุนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาปสิเยคิจิพุทธังสรณังคตานิตตาสิขมะมิสันติอายายาภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายานังมาริสุสันติ อาตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทะกสุกลากตตุสุเทวตาสัมปติตาโหนติคาถาคตังทัตนายาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตานัทานังอรหัตโตมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานังอัปปรมาวะเยวะเทวตาสัมปติตา อเหสุงเสยมาติภรวาอาริหารติเยปิเตภิกขเวอภิวสติอติตานัทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอัปปริมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังอาราสาหิอาจาคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิขิตนิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุขกะสุตตกัง มานะสิกโรธะปาริติเอวันเตโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสามิยถากุมากปิลสิตาเยสิริคัมพลังปหิหัตตาสมาหิตาพุทุสาหาวะสรินาโหหัปปามะปาสุทิโนโหตกนานัสสาสุทธาวิปัสสนาวิมาลาพิโยปัจจสเตวัตเววเนกปิลวัตเว ตะโตอมันตยิสถาสาวเกสารเนรเตเทวกายาภิกันตาเตนะถะภิกขโวเตจะอภิกขมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปะละหุ ญาณังอนุสานัทานังเอเปเกสหมัตตขุงสหสังอัตถสัตตลิงสหเอเคสหสานังอานุสานัทานัง เอเปเกนัตตมัตตขุงทิสาสัพพาพหุอหุงจัสสะสัพพังอภิยายาวคิตวานะจักขุมาตะโต อามันตยิสถาสาวเกสารเนรเตเทวกายาภิกันตาเตนะถะภิกขโว เยโวหังคิตนิสามิ สิริหิอนุสัพโสสหสหัสสายักขากุมากปีละวัตวาอิทธิมันโตยุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกามงภิกขุนังสามิตังวนัง จหัสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกามงภิกขุนังสามิตังวนัง ทัตตาศิลาสิหัสหัสสายักขานานัตตวันติโน อิทธิมันโตยุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกามงภิกขุนังสามิตังวนัง อิจเจเตโสสหัสสหัสสายักขานานัตตวัติโน อิทธิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตตาปัจจสตายักขานานัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุตตสะวิเนสนังพิโยนังสหสหสังยักขานังปริสุตติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคะสามิตังวนัง ปุริมัตตะทิสังราชารัตตรัตโถปัสสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสีตัสสะภาโว อินทนามามทัพพลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ทินันจะทิสังราชาวิโรโหตปัสสติกุณฑาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสีตัสสะภาโว อินทนามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโข ปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสีตัสสะภาโว อินทนามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง อุตรัจจะทิสังราชากุเวโรตปัสสติยขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสีตัสสะภาโว อินทนามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโทธมานาอภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ปุริมัตตะทิสังรัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตลังทิสันจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตตาทาม ทัฏฐานมานาอัตสุเวนะกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสังอาคูวัญญานิกาสัทธา มายากุวิเนสุวิเนสุวิถุจะวิถุโตสหจันทโนกาลเสโถจะคินทันตุนิทันตุจะปมาโท เทวสุตโตจะมาติลิจิตตาเสโนจะคันทันโพนะโอราชานโนสโภ อาคูปัญจสิโขจวะคัมปะรูสุเรยสสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทันพาสหราชุภิ โทธมานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนังอาถาคูสหพานาคาเวสลาชหชหกากัมพลัตตตลาอาคูปายคะสหยาติภิยามุนารัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัตติโน เอราวันโนมหานาโคสุภคาสามิตังวนัง เยนาคะราเชสหสหัสสาหรันติทิปาปคิ สุวาทิจักขุวิเหวะสาตาเตสุหันปฏิตาตาสุปนาอิติเตสะนามัง ปะหันยาตานาคานะมาสุปันนโตเขมนานะสิพุทโธสหหิวาจาหิอุปหะยันตา นาคาสุปนาสารณทักสุพุทธังชิตาวัติหะเถนะหะสุทังอสุราสิตาภาตโลวัตเรเตเตอิทิมันโตยสติโน กาลกัญชามหามิสมะอสุราเทวกสาเวปัจจุจิจตุจิจะปหาราโทมนุจิสหกัตตะ ภูริปุตตนังสัพเพเวโรจะนามกาหิตวาวะหลิงเมสัง ลาหุตปาลกะละมุงวรนาโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัทวีตเตโชวาโยธาทัคคะละมุงวนุนาวนุนาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะ มิตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายสเพนนัตตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะสมาจตุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตานักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันทวหสกามัสสุนังวาสโตเสโถสักโกปะคะปริทัโท ทะเลเตทะเลทากายสเพนะนัตตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหภูมิเทวาชามัคคาลีสีละหิวะอริหกาจะโลราจะอุปมาปุปาสิโนวรณาสหธรรมาจะอัตตตาจะอเนชกาสุเรรุจิราอาคูอาคู วาสเวสิโนทะเลเตทะเลทากายสเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง สมานามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาทิตาปทุสิกาอาถาคูมาหาปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาปาลากะมหาปาลคะอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายสเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ตุกกากรุหาอนุนาอาคูเวคณสาสหปะโอทกตันหาปาโมกขลาอาคูเทวาวิจักขณาทัตถามตาจักขาคาราชามิสกาจะยสัสสิโนสัทธยังอาขาประชุมนมโยทิสาอภิวสติทะเลเตทะเลทากายสเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เขมิยาดุสิตามายากันทกาจายสัสสิโนสัมภาตกามาลาเสถาโชติมานาอาสวานิมาลติติโนอาคูอาถาคูปริมานิตาทะเลเตทะเลทากายสเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนัง สามิตังวนัง เศรษเถเตเทวนิยา กายาสเพนะนัตตวันติโนนามันวเนนะอาคันฉุงเยจันเยนสติถาสหปาวุชามกิลังโอทักกนานัสวังทักเขมตตะคลังนาคาจันทวะอติตาติตังตุพัมมาปปามโตจะปุตติตโตสหกาสุนังขิต มาโลติโสจะโสภคาสามิตังวนังสหพัมมามะโกลานังมหาพมังรติตานติอุปปันนโตชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทะเลสถาอิสราอาคูปัญจวตีติโน เตจะ มันตาอาคาปหาริปาปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวภมาละเขมาละเสนาภิกามิตัสสะกันทัสสะมาทิยังตัตถะกันทัถะพันทัถะลาเคนะพันธมัตุโวสหพันตาปริวาเรถะมาโวเวกถะโกตินัง อิติ สัตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ปาริวาหะระจะ สัตตะกัตตวานะ ภาละวัง ยัตถาปุริสโคเมโค ยัตถายันโตสุวิชโก ตถาโสปุทาวะตติกุทะโทอาสยังวะเสตจะสัพพังอภิยายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมันติสถาสวะเกสรเนเตมาระเสตังอภิกันตาเตนะถาภิกโว เตจะอภิกามะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตังสังฆาหิปกามุงเนสังโลมันปิอาจยุง สัพเพวิตสังคติตามาปริติตายัสสติโสโทตันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ